สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าวันนี้ลองแปลลองร้องของเรานะครับ จะมาแปลเพลงการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ผมต้องบอกว่าผมก็ชอบมาก ชื่อเรื่องว่า Demon Slayer
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強
Kimetsu no Yaiba นะครับผม ซึ่งเพลงนี้มีคนขอมาเยอะมาก ก่อนหน้านี้ที่เคยดูการ์ตูนเนี่ย เคยฟังเพลงตอน opening เขาแล้วล่ะ ในในการ์ตูนมันจะมีครึ่งหนึ่ง พอมาฟังเพลงเต็มๆแล้วอะเอาเรื่องเหมือนกันนะ เป็นอีกหนึ่งภาษาที่ผมไม่ค่อยจะถนัดนะฮะ จึงอยากบอกทุกคนว่าวันนี้ผมมีคนช่วยแปลนะฮะ คนคนนั้นคือพี่ปาล์ม Instinct ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบอกเลยว่ามันเป็นเกียรติมากสำหรับช่องช่องนี้พี่ที่พี่มา
อ่าฮะ
ใช่
นี่เดี๋ยวเราติดไฟว่าอันไหนจะหล่อกัน
<laughs> กี้เมื่อกี้พี่เมื่อกี้อ่าอ่า
อันนี้นะ <laughs>
<laughs> ก็คือเพลงนี้เป็นเพลง opening ของการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับ Kimetsu no Yaiba ซึ่งชื่อเพลงจริงๆเขาชื่อกูเลนนักร้อง
ใช่
original ชื่อลิซ่านะครับ
คนที่ชื่อลิซ่าเนี่ยแกเป็นนักร้อง anime สาย anime อย่างเดียวเลยนะ
อ๋อไม่ร้องอย่างอื่นเลย anime ล้วน
ใช่แกเท่าที่รู้มาแล้วก็แกร้องเพลงที่เป็น anime เนี่ยดังๆมาหลายเพลงแล้วก็ตอนนี้เพลงเนี้ยคืออันดับหนึ่งตลอดกาลของญี่ปุ่นไปละ
เพลงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่คือหนึ่งและเป็นเพลงเร็วด้วยอ่ะ
ผมถามก่อนคือหลายคนคงเคยเห็นเลยว่าพี่อะร้องเพลง Kimetsu no Yaiba มาแล้ว
อ่าฮะ
อันนั้นเป็นเป็นมาเป็นไปยังไงถึงได้ร้องเพลงนั้นนะพี่
ครับ อันนั้นมันเริ่มจากเราเราว่างงานจากโควิดก่อนนะครับแล้วก็
<laughs>
คือเราพูดญี่ปุ่นได้เรื่องแรกก่อนเราไปอยู่ญี่ปุ่นมาตอนเด็กๆตอนประมาณแปดขวบถึงสิบเอ็ดขวบครับเราก็ได้สำเนียงภาษาญี่ปุ่นมา
แปลว่าพี่พูดญี่ปุ่นเป็นแต่เด็กเลยอะดิ
เก้า ใช่ใช่แล้วพูดตอนนั้น
ที่โคตรเท่
รับรับแปลหนังรับแปลหนังทุกเรื่อง
<laughs> ชอบตรงมาขายของอะไรกันตรงนี้
แล้วก็ทีนี้ด้วยความที่โควิดมันมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีงานก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราสอนภาษาญี่ปุ่นดีกว่าในโซเชียลอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ใช้ชื่อว่า
ครับ
senseipalm เลย
พอทำมาสักพักหนึ่งก็คือเหมือนมีคนมาเห็นว่าเฮ้ยพี่พูดญี่ปุ่นได้ก็เลยได้ไปร้องเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เราได้งานจากเซนเซพอมาเหมือนกันครับ
โอ้
ตอนแรกอะที่เขาให้มาร้องเพลงเนี้ยเราก็ไม่รู้จักหนังเรื่องนี้เหมือนกัน
อ่ะ
เราก็ทำการบ้านโดยการดูจบเลยทั้งซีรีส์เป็นซีรีส์หนึ่งก่อนก็
อืมเอาแล้วพี่ปาล์มเราเข้าเรื่องเรากันดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงเขาพูดถึงเรื่องอะไรพี่
ครับ เนื้อหาพูดถึงความแบบความกล้าที่จะใช้ชีวิตไปข้างหน้าอะไรเงี้ยต่อสู้อะไรเงี้ยโดยรวมมันคือเนื้อเรื่องของการ์ตูนเลยมันคือความหมายของของพระเอกอะของทันจิโร่อะมันก็มาเกี่ยวโยงกับ ไอ้ดอกที่ชื่อว่ากูเรนเนี่ยกูเรนเนี่ยเป็นชื่อดอกไม้ ในภาษาญี่ปุ่นบางครั้งมันแปลว่าดอกบัวสีแดง คือมันเหมือนเป็นแบบเป็นสัญลักษณ์เป็น symbol ของเพลงนี้
ครับโอเคเราจะมาเริ่มจากท่อนแรกเลยนะพี่ปาล์มนะ
อ่าฮะ
อ่ะสึโยคุนี่ผมพูดถูกไหม
ถ้าพูดจริงๆมันต้องอ่านว่าซึโยกุตัวแรกคือตัวซึไม่ใช่ตัวซึมันจะมีสองซึมันจะมีซึที่ขึ้นด้วย S U กับ T S U จะอ่านว่าซึ
ซึ
ซึซึซึเอาลิ้นอ่ะติดไว้ใต้หลังฟันบนเงี้ย
ซึ
แล้วก็พ่นลมมาเป็นซึซึซึ
ซึ ซึซึ
ไปไปฝึกไป
<laughs>
ซึโยกุนาเรรุ
ไม่ใช่นาเลลุนะ
ภาษาญี่ปุ่นไม่มีสระอุครับภาษาญี่ปุ่นมีแต่สระอึ
อ๋อนาเลลุ
ใช่理由を知ったถ้าพูดตรงเร็วๆก็強くなれる理由を知った
เย็ดเค
ก็แปลว่า
โอ้โหอะไรวะเนี่ยแปลว่าอะไรพี่
ก็รู้เหตุผลที่จะแบบจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ประมาณนี้อ่ะ
ต่อไปครับ
僕を
โบกุโวโอ้ทำไมผมพูดไม่เหมือนพี่เลยวะ
อ่ะ โอ้ยมาพูดได้ง่ายๆเราก็ไม่ต้องเป็นเซนเซแล้ว <laughs> 僕を連れてใช้連れてซื้อตัวเดียวกับตัวแรก
ซื้อ ซื้อ
จ้า
อะไรวะเนี่ย
พาฉันบุกไปข้างหน้า
พาฉันบุกไปข้างหน้าอันนี้มันคือสำนวนป่ะพี่จริงๆแล้ว
ไม่ใช่ นี่พูดปกติ
คือเป็นประโยคบอกเล่า
ใช่เป็นประโยคปกติ
อ่ะหมายความว่าถ้าแปลรวมๆแล้วคือรู้แล้วว่าวันนี้ทำไมถึงถึงต้องแข็งแกร่ง
โอเค ไปกันเลย ไปเถอะอะไรเงี้ย
อ๋อลุยเลย
ไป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 
<laughs> มาเป็นดีเจวิวเลยอะไรครับเนี่ย
A few moments later.
ยากไหม
ยากว่ะพี่
มันเป็นมันเป็นกึ่งกึ่งแบบมันไม่ใช่เพลงหน่อมแนมนะเนื้อหามันเนื้อหามันจริงจัง
ใช่ มันเหมือนมีแอบมีสำนวนนิดๆนะ
ใช่ใช่
ผมขออีกท่อนเดียวท่อนท่อนแรปๆเขาเนี่ย
อ๋อซีมันก็ได้คารามือใส่อยากที่ได้มีรู้เซนเทบัตเนี่ย
แรปจัด
เชี่ย เราไปฝันเลยอ่ะ
จริงว่าพี่ผมว่ามันร้องยากมากเลยนะ
คือเพลงญี่ปุ่นมันแบบมันเล่นในสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเล่นกันสัดส่วนกลองหรือแบบวิธีการร้องที่แบบเพลงนี้นะถ้าเป็นเพลงไทยนะสมมติแบบไม่เคยมีเพลงนี้ขึ้นมาในโลกนี้นะ
อืม ฮะ
แล้วเราแต่งเพลงนี้ขึ้นมาก่อนนะไอ้ปอมือเป็นโนเราอะไม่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 ผ่าน
ฮะ <laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะตอนผมฟังเต็มเพลงอ่ะเฮ้ย
ใช่
มันเอ้ย เหรอวะ
เออ
เออ
แล้วคือเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงเสียงสูงมากซึ่ง
ใช่
คือผู้หญิงร้องเนี่ยก็ถือว่าสูงนะแต่คือลิซ่าเนี่ยแม่งสูงกว่าผู้หญิงปกติ
จริงโอเคครับพี่ปาล์มคร่าวๆประมาณนี้เลยครับพี่
หวัง เฮ้ยไม่ขออะไรมากเราเราตื่นเต้นมากที่สงกรานต์จะร้องนะเราแบบว่าเราขอสองข้อนะครับ
<laughs> พี่พี่มาสร้าง challenge ให้ผมอีกเหรอนี่ก็ยากอะนะ
ไม่ยาก ข้อแรกนะขอคีย์นี่เลยนะ
<laughs>
คีย์นี้เลย คีย์แผ่น เราคิดว่าสงกรานต์ต้องร้องได้
เฮ้ยพี่ปาล์มจริงเหรอพี่ อ่ะอีกข้อหนึ่งพี่
คีย์ลอยจมูก อ่ะโอเคข้อที่สอง ขอทุกเม็ดขอทุกเม็ด ขอทุกเม็ด
โอ้ ก็คือเดี๋ยวพี่ก็จะมีคนที่เอาท่อนนี้ไปฝันเป็นเพื่อนพี่ทีเนี้ย
สู้เขา สู้เขาสู้เขาสู้เขา มันว่างอยู่แล้วโควิดก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว
ทีมงานผมขำแห้งเลยเนี่ย
อ่าทำได้เราเชื่อว่าสงกรานต์
อย่ามาคาดหวังกับผมไม่เอาแต่ผมจะพยายามผมจะพยายามเต็มที่เพื่อพี่และเพื่อคุณผู้ชม
เราตั้งความหวังลอยนะ
เฮ้ยพี่ไม่ต้องตั้งความหวังขนาดนั้นเอาเท่าที่ได้ผมไปทำเท่าที่ได้แบบสุดความสามารถของผมเลย
ครับ
ขอบคุณพี่ปาล์มมากครับพี่วันนี้พี่ปาล์มพี่ช่วงนี้มีอะไรให้คนดูเขาได้ดูพี่ไหมนอก
โอเคครับ
TikTok ครับพี่
โอ้เราสามารถโฆษณาได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับพี่
เดี๋ยวเราจะเปิดช่องกับภรรยาแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยเราอยู่แก๊งคนหัวครัวนะครับผมของดีเจภู
อ่า อ่า อ่าคนหัวครัว
ซุปพลอยชื่อซุปพลอยนะครับก็
ซุปเปอร์พลอย
ก็เลยว่าจะทำช่องชื่อพลอยปาล์มงามไส้ เออ
ใครคิดได้พี่วะเนี่ย
เมียเมียนี่แหละคิดพลอย
พลอยปาล์มงามไส้
นี่แหละคือพลอยเขาชอบทำกับข้าว
อ่า
แล้วก็เราก็ทำงาน art นะตอนนี้แล้วก็เราทำ custom sneaker อยู่ sneaker custom วาดรองเท้าใครอยากได้
ก็เลยจะเอารองเท้าเนี่ยมาทำเป็นอาหารกินกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เราทำแบรนด์ชื่อ มิสเตอร์ Sex Man เป็นเป็นแบรนด์เสื้อครับเนี่ย
อ๋อนี่เสื้อร้านพี่เหรอที่ ไอจี เลยใช่ไหมพี่
เรามี มี Facebook ชื่อ มิสเตอร์ Sex Man Clothing ครับ
โอเค
ตอนนี้เป็นบริการพิเศษคือรับทำรองเท้าบางคนเอากระเป๋าเทนนิสมาให้ paint ก็ paint
จริงป่ะ
กีตาร์ paint ได้รับ paint หมด
เชดอุดหนุนกันได้นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเป็นช่องทางเดียวที่ศิลปินนักดนตรีพวกเราทำได้นะคือการขายของแล้วก็ทำงานฝีมืองานอาร์ต
น่าจะ น่าจะร้องเพลงน่าจะร้องเพลงมันได้อีกนานนะครับผับมันเปิดเราก็น่าจะแก่พอดีนะ
ใช่
บอกว่า
มา work from home เนี่ยนี่นี่อยู่ไปอีกนิดนึงนี่ home นี่จะไม่มีให้ work นะ
ที่แบบ อยู่ที่คลิปนี่แหละถ้าร้องได้สุดยอดนะ
เอาอีกแล้ววนมาอีกแล้วผมไปแล้วพี่ติดตามช่องใหม่ของพี่ปาล์มด้วยนะฮะพลอยปาล์มงามไส้นะ
ท่อน
สวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ที่มาช่วยแปลวันนี้ครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคครับทุกคน ผมจะพยายามนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปทำดนตรีก่อนนะเพราะว่าดนตรีนี่แอบไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ และเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงและแปลออกมาเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปได้เลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาฮะตอนนี้เรา หนึ่งแสน subscribe แล้ว ส่วนตอนนี้ไปฟังเพลงท้ายคลิปกันได้เลยครับขอบคุณนะครับ
ฉันได้รู้ถึงเหตุผล ที่ฉันต้องแข็งแกร่ง ที่ต้องไป ไกลกว่านี้ มากกว่านี้ ภาพเมื่อวันเก่าย้อนมา ดูจะเป็นชีวิตที่เปื้อนฝุ่น กับใจที่ยังหวั่นกลัวและเหลือแค่มือไรเรี่ยวแรงที่มันยังพอมายุ่งให้ฉันยืนด้วยบางอย่างเท่านั้นเมื่อแงนมองไปบนฟ้าไกล กลิ่นอายของคำคืนนี้ ทำฉันรู้สึกและเข้าใจจะไม่มีสิ่งไหนจะพันไป นอกจากเราเท่านั้นฉันได้รู้ ถึงเหตุผล ที่ฉันต้องแข็งแกร่ง ที่ต้องไป ไกลกว่านี้ มากกว่านี้ จะไม่หยุดยั้งสิ่งที่ฉันยังต้องเผชิญต่อยเป็นความฝันที่ไม่อาจจะมาไม่ว่ายังไงหากแกร่งขึ้นได้กว่านี้แม้เพื่อใครสักคนอยากสักเท่าไรจะขอบคุณด้วยหัวใจ จะได้รู้ในความหมายของคำว่าแพ้ปล่อยโดนทั้งโลกเหยียดยอมไม่แค่เมื่อดอกบัวแดงที่ฉันเห็นนั้นกำลังเบ่งบานสาดส่องแสงใน ชะตาฉัน ยามฟ้าร้องส่งเสียงดังแทรกเข้ามาเปิดหูให้ได้ยิน ใจเริ่มสั่นไหวเหมือนทำให้ฉันนั้นรู้และเข้าใจ ในความมันบางครั้งก็ไม่อาจจะป้องกันอะไรไว้ความดีแล้วที่มันพันอยู่ในเป็นน้ำจะโปรดจะไม่ทำให้เห็นโฉดปลอมของเบื้องบน อาจจะนี้ชัวมันจึงทำให้จริงว่ามันสวยเองมันจึงทำให้มันต้องคอยหยัดยืนเบ่งบานด้วยความท้าทายเส้นทางนี้มีความรักที่ต้องเผชิญที่มันคอยจะขวางไม่อยากจะเดินแต่โปรดจงดูจะข้ามมันไปให้เห็นให้มาดูกันไปหากเอาจริงเมื่อไรระวังเอาไว้เลยต่อให้ฟ้าที่ปกป้องไม่ได้ยังไงแต่จะจบเรื่องนี้ไปยังไงได้ เมื่อดอกบัวแดงยังรักเล็กลงไปภายในใจเป็นบานอยู่ข้างในนี่เหลือฉัน ฉันรู้สุดท้ายจะหายลับไปแค่เพียงไม่นานก็ต้องจบไป นำพาเอาลมและเสียงกรีดกรายฉีกมันขาดกันเหมือนไรหัวใจนั่นเสียงของใครที่หัวเราะอยู่นั่นเสียงที่ไหนมันร้องไห้ต่างก็ภาวนาเพื่อความสุขทั้งนั้นไม่ว่าใครๆจะไม่หยุดยั้งสิ่งที่ฉันยังต้องเผชิญต่อเป็นความฝันที่ไม่อาจจะมันไม่ว่ายังไงหากแกร่งขึ้นได้คนนี้แม้เพื่อใครสักคนอยากเก็บเท่าไรขอบคุณด้วยหัวใจ ได้รู้ในความหมายของคำว่าแพ้ต่อยโดนทั้งโลกเหยียบย่ำไม่แค่มือดอกบัวแดงที่ฉันเห็นนั้นกำลังเบ่งบานสาดส่องแสงใหญ่ ชะตาฉันสาดส่องแสงในชะตาฉัน ยังสิ่งที่ฉันยังต้องเผชิญต่อยเป็นความฝันที่ไม่อาจจะมันไม่ว่ายังไงหากแกร่งขึ้นได้กว่านี้แม้เพื่อใครสัก